ประชาชนในเขตพื้นที่ร่วมกันพัฒนาวัด
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
อาจารย์นว่าได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง ที่ท่านได้ให้ความเมตตา
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ
นะโม ตัสสะ โต
เพื่อชุมชนอย่างยั่งยืน 4. เพื่อขอบคุณภัยถึง 2 ครั้ง ทำให้ศาลาการเปรียญและสิ่ง
ยา คุณวาสินีน้อยพรหมพันเอกสุ
ราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ที่รอ การเชื่อมบลูทูธขออนุญาต ถ้าพร้อม หัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ ครับขอขอบพระคุณท่านรองผู้ในการปัญญาขอขอบคุณท่านนายธีรศักดิ์สนั่นเครื่องนายอำเภอวังหินพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ นะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับก็ได้นำเรียนแล้วว่า ฉีดน้ำบริเวณศาลาการเปรียญเพื่อ ให้ลูก
ไม่มาชนกันนะครับด้าน ริมน้ำ
ๆซึ่งจะยึดเหมาเลย ทั้งเสีย อันนี้หวานแล้วอันนี้ยัง
คนข่าวอย่างเดียว
มันพอได้ครับ
พอแล้วค่ะ
เอาเลยครับ
เอาไปดูปลาไปปล่อยปลา
ขอจับหน่อยดิขอแซงขอแซง
อ๋อ
ไม่กี่วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ก็ได้เห็นว่าทุกคนมาโลกใบนี้มันไม่น่าอยู่มันหมดก็ย้ายไปโลกใหม่เนี่ยคือมันโลกใหม่ที่ว่ามันอยู่ตรงไหน นะเว้นแต่อีกวิญญาณหนึ่งข้างหน้าของพวกเรานะมันถึงอีกโลกหนึ่งแต่โลกในความเป็นจริงที่มีลมหายใจแล้วบอกว่าเราอยากไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ย้ายจากโลกนี้ไปอยู่โลกใหม่ดีกว่า อีกโลกใบที่สองเราไม่มี เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันรักษาโลกใบนี้แหละครับ ตั้งแต่วันนี้ให้ดีที่สุดกับสิ่งที่เราสร้างนะครับ วิกฤตมันมาน้ำมันหลากไป แต่น้ำใจมันล้นมานี่มันยิ่งใหญ่กว่าน้ำที่มันหลากไปชักอะไรต่างๆออกมาครับปุ๋ยจากบ้านนี้อาจจะมันหายไปนิดหน่อย แต่ปุ๋ยจากบ้านนู้นก็อาจจะไหลลงมาแทนก็ได้ นี่คือการแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็การเกื้อกูลกันเทวดาฟ้าดินอาจจะบอกว่าเออนาตรงนั้นสงสารเขาเขาไม่มีเงินใส่ปุ๋ยข้าวไม่ค่อยงาม เอาแบ่งๆกันหน่อยก็ตกลงมาท่วมนานี้เกลี่ยปุ๋ยไปให้อีกนาหนึ่งมันก็จะงามด้วยกัน เกิดความเป็นอยู่ถ้าคนชุมชนเนี่ยคนหนึ่ง ยากจนข้นแค้นแต่ชุมชนไม่ได้เกื้อกูลกัน ถามเธอว่าจะมีความสุขไหมก็ไม่มีความสุขตราบใดที่คนข้างบ้านยังทุกข์อยู่เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ใช่ความสุขของพวกเราแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตมันอาจจะสุขเสมอกันไม่ได้นะครับ แต่ก็ขอให้มันใกล้เคียงกันไม่แตกต่างกันมาก